สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้เรามาพูดคุยความคืบหน้าเกี่ยวกับการสอบแข่งขันบุคคลภายนอกนะครับ เพื่อเข้า รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการหรือพนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม ผมได้นำเอา ตำแหน่งที่เขาจะเปิดสอบเป็นตำแหน่งในระดับวิชาการ ก็คือรับวุฒิการศึกษาในระดับปริญญาตรีขึ้นไปใน สาม ตำแหน่งมาพูดคุยกันนะครับ ก็คือตำแหน่งนักวิชาการพัสดุ นักวิชาการสาธารณสุข นักวิชาการจัดเก็บรายได้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ชื่อตำแหน่งของเขากับความก้าวหน้าในสายงานเนี่ย เป็นชื่อตำแหน่งใดนะครับ แล้วก็ เขาต้องการคุณวุฒิการศึกษาทางด้านใดใน สาม ตำแหน่งนี้ รวมถึงลักษณะงานคร่าวๆนะครับ ที่เราจะต้องไปทำงานใน อบจ ในอบต ในเทศบาลทั่วประเทศกันนะครับ ซึ่งตามที่เขาได้มีประกาศรับสมัครสอบแข่งขัน โดยรับสมัครทางออนไลน์นะครับ รับสมัครในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณผู้ชมเตรียมความพร้อมกันเอาไว้นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ตำแหน่งนักวิชาการจัดเก็บรายได้กันก่อนนะครับ นักวิชาการจัดเก็บรายได้เนี่ยนะครับ ลักษณะงานโดยทั่วไปถ้าคุณผู้ชมเข้าไปทำงานนะครับ ก็เป็นการปฏิบัติงานเกี่ยวกับการจัดเก็บรายได้ของท้องถิ่น ซึ่งมีลักษณะงานที่ปฏิบัติในเรื่องของการศึกษาวิเคราะห์วิจัย และเสนอแนะ ในทางการปรับปรุงการจัดเก็บภาษีต่างๆ วิธีการจัดเก็บภาษีอากร ค่าธรรมเนียมต่างๆ และรายได้อื่นของท้องถิ่น การตรวจรับแบบแสดงรายการคำร้อง หรือคำขอของผู้เสียภาษี ค่าธรรมเนียม ปรับปรุงแบบแสดงรายการคำร้อง คำขอของผู้เสียภาษีให้เหมาะสม รับชำระเงิน เขียนใบเสร็จรับเงินและลงบัญชี จัดทำทะเบียนและรายการต่างๆ เก็บรักษาหลักฐานการเสียภาษี ค่าธรรมเนียมและรายได้อื่นๆ ออกหมายเรียกและหนังสือเชิญพบ ตรวจสอบและประเมินภาษีการเก็บ การเก็บรักษาและนำส่งเงินเป็นต้น และก็ปฏิบัติงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง นี่คือลักษณะงานในภาพรวมนะครับ ทีนี้ความเติบโตในสายงาน ในเริ่มต้นที่เราสอบบรรจุเข้ามาเนี่ย เราจะเป็นในระดับตำแหน่งระดับปฏิบัติการนะครับ นักวิชาการ ชื่อตำแหน่งสายงานนะครับ ตำแหน่งประเภทวิชาการ สายงานวิชาการจัดเก็บรายได้ ก็คือชื่อตำแหน่งของเราคือนักวิชาการจัดเก็บรายได้ เริ่มที่ระดับปฏิบัติการนะครับ แล้วก็เลื่อนไปเป็นระดับชำนาญการ ระดับชำนาญการพิเศษ ระดับเชี่ยวชาญนะครับ เป็นตำแหน่งสูงสุดนักวิชาการจัดเก็บรายได้ระดับเชี่ยวชาญนะครับอ่ะ ทีนี้เรามาดูคุณสมบัตินะครับ คุณวุฒิที่เขารับในสายงานนี้นะครับว่าเราสนใจหรือเปล่า แต่เราต้องจบการศึกษาทางด้านเหล่านี้นะครับ หนึ่งก็คือคุณผู้ชมต้องได้รับวุฒิปริญญาตรี นะครับ ในระดับ หรือในระดับเดียวกันก็ได้นะครับ ในสาขาวิชาทางบัญชี พาณิชยศาสตร์ หรือเศรษฐศาสตร์ การจัดการการคลัง บริหารธุรกิจ นะครับ หรือปริญญาโทก็ได้นะครับ ปริญญาโททางบัญชี พาณิชยศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ การจัดการการคลัง บริหารธุรกิจ หรือปริญญาเอกก็ได้นะครับ ในสายงานเดียวกันนี้แหละครับ จะจบปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกเนี่ยก็ใช้สมัครสอบในตำแหน่งนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาตำแหน่งนักวิชาการพัสดุ นักวิชาการพัสดุ เป็นตำแหน่งวิชาการเช่นเดียวกันนะครับ เริ่มออกสตาร์ทในระดับปริญญาตรี เป็นชื่อตำแหน่งนักวิชาการพัสดุปฏิบัติการนะครับ ลักษณะงานของนักวิชาการพัสดุเนี่ย ก็จะเป็นงานทางด้านวิชาการพัสดุ ซึ่งมีลักษณะงานที่ปฏิบัติเกี่ยวกับการศึกษาการวิเคราะห์ รายละเอียดของพัสดุ เพื่อกำหนดมาตรฐานคุณภาพการร่างสัญญาซื้อและสัญญาจ้าง การเสนอความเห็นเกี่ยวกับพัสดุ การวางระบบเกี่ยวกับระเบียบ วิธีการปฏิบัติงานทางด้านพัสดุ ปฏิบัติหน้าที่อื่นๆที่เกี่ยวข้อง นี่คืองานในภาพรวมนะครับ ก็การเติบโตในสายงานนักวิชาการพัสดุเริ่มตั้งแต่ปฏิบัติการ ชำนาญการ ชำนาญการพิเศษ และเชี่ยวชาญในระดับสูงสุดนะทีนี้ คุณวุฒิการศึกษาคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งนี้ ต้องการคนที่จบทางด้านใดเอาเหมือนกับนักวิชาการจัดเก็บรายได้เลยนะครับ ก็คือหนึ่งเนี่ยได้รับปริญญาตรีนะครับ หรือปริญญาโทก็ได้หรือปริญญาเอกก็ได้นะครับ ในสาขาวิชาทางด้าน กฎหมาย เศรษฐศาสตร์ การจัดการการคลัง พาณิชยศาสตร์ บริหารธุรกิจ หรือบัญชีก็ได้นะครับ ทั้งตรีโทหรือเอกก็ได้นะครับ ตำแหน่งต่อมา ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุข เป็นระดับปฏิบัติการเหมือนกันนะครับ รับออกสตาร์ทตั้งแต่ในระดับปริญญาตรีเลยนะครับ เรามาดูชื่อ ตำแหน่งและสายงานนะครับ ชื่อตำแหน่งของ ของนักวิชาการสาธารณสุขนะครับ ก็ตามตัวนี้เลยนะครับ นักวิชาการสาธารณสุข เริ่มตั้งแต่ปฏิบัติการ ชำนาญการ ชำนาญการพิเศษ และก็ระดับเชี่ยวชาญนะครับนะทีนี้ คุณสมบัติ คุณวุฒิ คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งนี้นะครับ โอ้ เยอะเลยนะครับ ตรงนี้หลายสาขาวิชาที่สมัครในตำแหน่งนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะจบทางด้านปริญญาตรี ปริญญาโท หรือปริญญาเอก ทั้งสายงานต่างๆเหล่านี้เลยนะครับ ก็ได้แก่ สาขาทางด้านสาธารณสุขศาสตร์ สาธารณสุขชุมชน การพยาบาล สุขศึกษา วิทยาศาสตร์การแพทย์ ด้านสาธารณสุขและอนามัย วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์การแพทย์ วิทยาศาสตร์เน้นวิทยาศาสตร์สุขาภิบาล วิทยาศาสตร์สาธารณสุข วิทยาศาสตร์อนามัยและสิ่งแวดล้อม วิทยาศาสตร์สุขภาพ วิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม เวชศาสตร์การกีฬา วิศวกรรมศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์เน้นทาง หรือทางสาขาวิศวกรรมสุขาภิบาล วิศวกรรมสิ่งแวดล้อม พยาบาลชีววิทยา จุลชีววิทยา กีฏวิทยา เทคนิคการแพทย์ เวชศาสตร์การกีฬา วิทยาศาสตร์การกีฬา แพทยศาสตร์ ทันตแพทยศาสตร์ เภสัชศาสตร์ จิตวิทยา ถ้าเป็นสายเหล่านี้นะครับ จะเป็นปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกก็สมัครได้ทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชม สนใจนะครับที่จะสอบ ในตำแหน่งต่างๆของท้องถิ่นกดติดตามเอาไว้นะครับ เดี๋ยวในตำแหน่งอื่นๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปนะครับ